ทุกคนเคยได้ยินชื่อซอยรางน้ำกันไหมครับ ส่วนตัวต่อมองว่าซอยนี้เป็น location อีกหนึ่งที่ที่น่าอยู่มากๆ ส่วนใหญ่คนที่พักอาศัยในซอยรางน้ำเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาแพทย์ หรือไม่ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เพราะเขาอยู่ใกล้กับ Medical Hub ของกรุงเทพนั่นก็คือโซนอนุสาวรีย์ครับ ซอยนี้มีความยาวแค่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ จะเชื่อมต่อถนนพญาไทและราชปรารภเข้าด้วยกัน หน้าปากซอยจะเป็น บี ที เอส อนุสาวรีย์ครับ ซึ่งนั่งไปแค่ สาม สถานีก็ถึงสยามพารากอนเลย แล้วต้นซอยเนี่ยยังมีห้างขนาดใหญ่คือ Century Mall ที่เป็นแหล่งช็อปชิลของเหล่านักศึกษาแพทย์ มีทั้งร้านอาหาร โรงหนัง ซูเปอร์มาร์เก็ต สะดวกในการอยู่อาศัยมากๆครับ จะบอกว่าค่าครองชีพย่านนี้ถูกมากๆครับ ตามในซอยเนี่ยก็จะมีสตรีทฟู้ดเยอะมาก มีร้านอาหารเก่าแก่แบบต้นตำรับเยอะมาก ทั้งอีสาน ซีฟู้ด ก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะครับ ยังไม่พอก็ยังมีพวกคาเฟ่ แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะที่ชื่อว่าสวนสันติภาพอีกด้วย หายากนะครับสำหรับ location ใจกลางเมืองที่ใกล้กับพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่แบบนี้ แล้ววันนี้คอนโดที่ต่อจะพาทุกคนไปดูนะครับ เป็นคอนโดที่ตั้งอยู่กลางซอยรางน้ำ ชื่อว่าโครงการ ideomobi รางน้ำนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาดีที่สุดในซอยนี้แล้วนะครับ เพราะว่าคอนโดส่วนใหญ่ที่ตั้งอยู่ย่านในซอยนี้เนี่ยก็จะตกตารางเมตรละประมาณ สองแสน up เลยนะครับ แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยราคาไม่ถึง สองแสน บาทต่อตารางเมตรครับ และมีความเป็นส่วนตัวสูงด้วยครับ เพราะโครงการนี้มียูนิตเพียง สามร้อย กว่ายูนิตเท่านั้น ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวบอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับสำหรับการหาคอนโดตึกสูงวิวสวยใน location ใจกลางเมืองแบบนี้ และห้องไฮไลท์ที่ต่อจะพาทุกคนไปชมวันนี้คือห้อง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำขนาด ห้าสิบแปด ตารางเมตร ที่มาพร้อมสิทธิ์จอดรถถึง สอง สิทธิ์ ในแพ็กเกจราคาเริ่มต้นเพียง เก้า ล้านปลายๆครับ และจะบอกว่าในราคา เก้า ล้านปลายๆ ได้เฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจตกแต่งครบแบบ fully prop พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นแพ็กเกจน่าสนใจมากสำหรับ two bedroom two bathroom ในย่านนี้นะครับ แล้วก็ยังมีที่จอดรถถึง สอง สิทธิ์อีกด้วย เรียกได้ว่าแค่ราคาต่ำกว่า สิบ ล้านเนี่ยก็หายากมากๆสำหรับ two bedroom two bathroom ในย่านสยามพญาไทนะครับ และจุดเด่นของห้อง two bed two bath ที่นี่นะครับ มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำครับ ตัวห้องนอนนะครับ เรียกได้ว่าเป็น Double Master Bedroom ที่สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ทั้งคู่ แล้วก็สามารถ access เข้าห้องน้ำได้ทั้งคู่เลยครับ ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะโครงการจัดเฟอร์นิเจอร์จัด prop มาให้เรียบร้อย ซื้อปุ๊บสามารถลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ ส่วนถ้าหากใครที่อยู่คนเดียวนะครับ แต่อยากได้ไซส์หนึ่งห้องนอนที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ห้องไฮไลท์อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้อง one bed plus ขนาด ห้าสิบแปด ตารางเมตรนะครับ เดิมทีเนี่ยห้องนี้จะเป็น สอง ห้องนอน แต่ได้ทำการปรับแปลนเป็น one bed plus ที่ให้มี living room ขนาดใหญ่มากๆครับ เป็นแปลนที่ทำมาตอบโจทย์สำหรับคนโสดที่อยู่ท่านเดียวเป็นหลักนะครับ เพราะว่าหนึ่งห้องนอนในตลาดตอนนี้นะครับ หายากมากๆที่จะใหญ่กว่าไซส์ ห้าสิบ ตารางเมตรสำหรับคอนโดใหม่ แต่ห้องนี้จัดมาให้ถึง ห้าสิบแปด ตารางเมตร พร้อมสิทธิ์จอดรถถึง สอง สิทธิ์ครับ ใครมีรถ สอง คันก็ไม่ต้องกังวลนะครับ จุดเด่นของห้องนี้ก็จะได้บริเวณ living room ที่ติดหน้าต่างนะครับ ซึ่งกระจกที่นี่เนี่ยจัดมาให้เป็นแบบบานใหญ่มากๆ แล้วก็มีบริเวณ day bed ที่สามารถนั่งอ่านหนังสือนั่งชมวิวกรุงเทพสวยงามแบบนี้ได้เลยครับ ห้องน้ำก็จะมี สอง ห้องนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่หนึ่งนะครับ ส่วนอีกห้องนึงเนี่ยก็จะอยู่ในห้องนอน ซึ่งห้องนอน Master Bedroom ก็แนบชิดติดกับกระจกบานใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ห้องน้ำของห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาจะมีตัวอ่างอาบน้ำ bathtub ด้วย แล้วตอนนี้ห้องไซส์ ห้าสิบแปด ตารางเมตรเหลือน้อยมากๆ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ถ้าหากใครสนใจเยี่ยมชมโครงการนี้ก็สามารถติดต่อต่อเพื่อสอบถามรายละเอียดหรือนัดชมกันได้เลยนะครับ